นี่คือเรื่องใหญ่ที่อาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ รัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันว่าการสนทนาระหว่างนายกอนุทินกับทรัมป์ไม่ได้หยุดเจรจาภาษีแม้แต่น้อย แต่ก่อนที่คุณจะคิดว่านี่เป็นข่าวดีที่เรียบง่ายลองฟังให้ละเอียดเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเชื่อถือคำพูดของผู้นำมากกว่าหนังสือทางการเสียอีกและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามทำไมไทยถึงเลือกแยกเรื่องการค้าและความมั่นคงออกจากกันแบบนี้บางคนบอกว่ามันฉลาดแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันเสี่ยงเกินไปมาดูรายละเอียดกันเพื่อให้เข้าใจง่ายๆดีกว่า นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาพูดชัดเจนเกี่ยวกับหนังสือจากสหรัฐที่แจ้งการระงับการเจรจาเรื่องภาษีกับไทยโดยเขาอธิบายว่าในขณะที่นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีโอกาสพูดคุยโดยตรงกับนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไม่มีการเอ่ยถึงเรื่องนี้เลยสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อในเส้นทางที่วางไว้โดยไม่ให้เรื่องนี้มาขัดขวางนายสีหศักดิ์ยังย้ำว่าทางไทยให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงเป็นอันดับแรกก็ซึ่งควรจะแยกออกจากประเด็นการค้าได้อย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้มันปนเปื้อนกันและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจเห็นแตกต่างการเลือกแยกประเด็นแบบนี้มีข้อดีในยุคที่โลกาภิวัตน์ทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันแต่บางคนอาจสงสัยว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาจริงๆหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์ระหว่างประเทศอื่นๆอย่างเช่นระหว่างจีนและสหรัฐที่บางครั้งการค้าและความมั่นคงก็ถูกรวมเข้าด้วยกันจนยากที่จะแยก เมื่อถูกถามถึงผลกระทบของหนังสือที่ส่งมาก่อนหน้านี้นายสีหศักดิ์ได้ชี้แจงว่าฝ่ายไทยไม่ได้หยุดการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ร่วมกับกัมพูชาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในภูมิภาคเขายังอธิบายเพิ่มเติมว่าไม่จำเป็นต้องรอหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการจากสหรัฐเสมอไปแต่สามารถยึดถือคำพูดจากการเจรจาระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศได้เลยเพราะนั่นคือจุดสำคัญที่สุดในการสร้างความเชื่อมั่นนายสีหศักดิ์ยืนยันว่าผู้นำทั้งสองมีความเข้าใจตรงกันในประเด็นนี้ซึ่งช่วยให้ไทยยังคงเดินหน้าต่อในการเจรจาด้านการค้าควบคู่ไปกับเอกสารร่วม Joint Declaration โดยถือว่าเป็นเรื่องที่แยกออกจากกันคนละส่วนแต่มาถึงตรงนี้แล้วนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างการพึ่งพาคำพูดแบบปากเปล่าแทนเอกสารทางการมันน่าเชื่อถือแค่ไหนในโลกที่เต็มไปด้วยการเผชิญหน้าระหว่างประเทศ บางคนอาจเห็นว่าเป็นวิธีที่คล่องตัวและสร้างสัมพันธภาพที่ดีแต่คนอื่นๆอาจมองว่ามันเสี่ยงต่อการเข้าใจผิดหรือการถอยหลังยกตัวอย่างเช่นในประวัติศาสตร์การทูตระหว่างประเทศบางครั้งคำพูดของผู้นำก็นำไปสู่ความสำเร็จแต่ก็มีกรณีที่มันทำไม เกิดความขัดแย้งใหญ่โต ในที่สุดแล้วการตัดสินใจเช่นนี้ของไทยอาจสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ใหม่ในการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคที่ผู้นำมีบทบาทสำคัญมากขึ้นแต่คำถามใหญ่คือคุณคิดอย่างไรกับการแยกประเด็นการค้าและความมั่นคง มันเป็นความคิดที่ฉลาดหรือเสี่ยงเกินไป และการยึดคำพูดของผู้นำแทนเอกสารทางการมันเพียงพอหรือไม่ในสายตาของคุณ มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบ้าง